สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆ แบบ Maebaanisaanfinland จ้ะทุกคน มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ กะพากันมาย่าง ranta กันจ้า หรือว่าที่ชายหาด Naantali นั่นเองจ้า พี่น้อง อากาศดีดี เบิ่งท้องฟ้า ฟ้ากะงามงามเนาะจ้าเนาะ อากาศก็ดีดีจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ เมฆหมอก ฟ้ากะสีครามเนาะจ้าเนาะ เมฆกะสวยงามจ้า พร้อมกับนี่จ้า kirkko หรือว่าโบสถ์ที่ Naantali นั่นเองจ้า ก็พากันมานั่งกินนิดๆ หน่อยๆ กาแฟจ้า จิบเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้าเนาะ ก็พากันย่างมาร้านกาแฟจ้าพี่น้อง ย่างไปย่างมาจ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศ แล้วเขาก็เอาเรือจ้าทุกคน เอามาโชว์เนาะจ้า ช่วงหน้าร้อนจ้าทุกคน นี่ก็คือร้านกาแฟเนาะจ้าเนาะ ที่เฮามานั่งกินจ้า คนก็หลายหลาย คนก็มาเดินทางมา Naantali ซึ่ง Naantali เป็นเมืองที่สวยงามเงียบสงบนะจ๊ะพี่น้อง พ่อกับหนูอริจ้าก็พากันย่างเดินชมเนาะจ้าเนาะ ถ่ายรูปจ้า เรือก็สวยสวย ท้องฟ้าก็งามงามเนาะจ้า Naantali ยินดีต้อนรับเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดอยากมาชมมาแวะมาเยี่ยมมาเมือง Naantali ก็มาได้เด้อจ้า มีหลายที่ท่องเที่ยวเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ กับผู้ใดสนใจก็มาจ้า เป็นเมืองที่สวยงามจ้ะพี่น้อง เงียบสงบ แล้วก็มีมูมี่เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มูมี่เป็นบริเวณที่มูมี่เขาจัดการแสดงเนาะจ้าเนาะ อาจจะซื้อ lippu หรือว่าตั๋วเข้าชมเนาะจ้าเนาะ แม่กิ๊กก็บ่ได้ถนัดภาษาไทยแบบเลยนะ กะมีการสับสนเรื่องภาษานิดๆ หน่อยๆ จ้ะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าเนาะ บ่ได้กระแดะ แต่ว่าคนเฮาอาศัยอยู่นี่เนาะจ้านาน มันอาจจะบ่ได้คิดบ่ทันเนาะจ้าเนาะ เป็นภาษาไทยกับภาษาฟินเนาะจ้าเนาะ ก็ขอโทษขออภัยทุกๆ คนเนาะจ้าเนาะ บ่ต้องดราม่าเด้อจ้า ผู้ใดอยู่นี่คงจะเข้าใจเนาะจ้าเนาะ คนมันใช้หลายภาษาจ้า ก็กินกาแฟเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้าเนาะ พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจแวะมาเที่ยวมาชมได้เลยจ้า ที่ Naantali นะจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ้าเนาะ แม่กิ๊บขอฝากไว้แค่นี้จ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ